ได้เวียน ความคาดหวังของประชาชน ที่มีต่อตำรวจนั้นสูงมาก หากจะมีใคร คนใดคนหนึ่ง ที่จะต้องเข้าช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน ทุกขณะ ในปีนี้ประการที่หนึ่ง ความสำนึกในบทบาทหน้าที่ของตนเอง สำนึกในหน้าหา เพื่อคลี่คลายความทุกข์ร้อนของประชาชนเหล่านั้น ประการที่สอง ผู้บังคับบัญชา ของเรานั้นด้วย เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน ให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ หากพวกเราทุกคนตระหนักในบทบาทหน้าที่ของตน และสำนึกของความเป็นและครอบครัว มีความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้าในชีวิตราชการ มีพลานามัยที่สมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยและภยันตรายทั้งปวง พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ตำรวจ ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป จะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ ข้าพเจ้า
เราร้ายเพื่อประชา ลูกชายท่านได้ทำเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ และท่านที่ 7 ครับเด็กหญิง แพรชลาพรนะครับ อริยระดับประถมศึกษาครับ นี่ว่าที่นายกหญิงครับชี้ไปแล้ว บอกว่าเขมรอย่ายุ่งกับฉัน บุตรของพันตำรวจเอกอเนกอุตมะครับ